โอเค ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ตอนนี้ภาพเกมก็น่าจะขึ้นแล้ว ก็ปกติไม่ค่อยได้มาลงเกมอะไรเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็ไลฟ์แล้วส่วนใหญ่ อืม วันนี้นึกไงไม่รู้ก็เลยเออมาลงสักคลิปหนึ่ง ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในเกมที่แบบว่ามันเล่นแล้วคือมันไม่มีวันจบ อ่ะ ไอเล่นแล้วมันไม่มีวันจบนี่มันคืออะไร ป่ะ ลุยเลยดีกว่า เดี๋ยวจะแสดงให้ดู คือเกมนี้มันเป็นเกมสมัยเด็ก มันจะมีตั้งแต่ด่านหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อ่ะ เนี่ยมองมองดูเหมือนง่าย สเต็ปแรกก็แบบง่ายๆ วิ่งไปเรื่อยๆ อุ้ยเชี่ยเกือบตาย <laughs> เกือบตาย เกือบตาย ไปได้ไหมเนี่ย รอดไหม โอ้ รอดไป เอ่อ คนดูก็อาจจะเคยเห็นเกมนี้มาบ้างเนาะ ว่าแบบ เออ การเล่นมันเป็นยังไง มันยังไง เราก็เลยเออ ว่างๆนะ มาเล่นซะหน่อยแล้วกัน ตลกดี ไอ้เหี้ยอย่างงี้กูตาย อย่างงี้กูตาย กูตายแน่นอน ถ้าเมื่อกี้กูโดดกูตายแน่นอน กี่เมตรเนี่ย สี่สิบเมตรเหรอ แวบ ฮีเกือบ หวาดเสียว เอ้ยจ๊บปุ๊บ โอ้โห เกือบ เกือบ ปิ้ว เอ๊ะ ไม่ได้กินกูหรอกไอ้สัตว์ เดี๋ยวไอ้คำว่าไม่ได้กินกูเลย เดี๋ยว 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 กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เดี๋ยวโดน เดี๋ยวพี่โดนบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่โดนบ้าง โอ้ย กูก็อยากจะกระโดดไปเลยนะ แต่มันไม่ได้ไง ถ้าโดดไปเลยเมื่อกี้ก็คือตาย เว็บ โอ้โห ดูมัน นั่นไง โอ้แม่งเหมือน เหมือนแกล้งอ่ะ เหมือนแกล้งเราอ่ะ รู้งี้กูไม่เอาก็ได้ อืม กลับไปที่ยี่สิบเมตรครับ ฮึม เฮ้ย <laughs> ห่าเอ้ย กู กูจะไม่ game over นะ มันก็ให้กูโดนจนได้ <laughs> ไอ้เหี้ย คุ้มไหมเนี่ย เสียไปหนึ่งตัวเต็มๆ มีตัวให้ดีประมาณ สามสี่ตัวเนี่ย อ่ะ ด่านที่สองนะ แต่ด่านแต่ด่านมันก็จะปรับเปลี่ยนการเล่นไป อันนี้ก็มองเหมือนจะง่ายๆนะ แค่โดดหลบลิงแค่นั้นเอง ชิวๆ ไม่มีอะไร แมวร้องขอโทษที ไม่ <laughs> รู้มันร้องทำไม อยู่ๆมันก็ร้อง เดี๋ยวมันจะต้องมีจังหวะที่มีแมว เออ เออ ไม่ใช่ แมวอะไรล่ะ ลิง เออ มันจะมีลิงตัวสีฟ้ามา ซึ่งถ้าเราโดดข้ามได้เราจะได้ห้าร้อย อืม เนี่ย แล้วกูเกือบตายไอ้สัตว์ ถ้าเมื่อกี้กูโดนนะ รู้เรื่องเลย เฮ้ย อื้อหือ สิบเมตรละ ชิวๆ ไปเรื่อยๆ ยังไม่มีอะไร ชิวๆ ชิวๆ เงียบ ถ้าใครมานอนทับขาอะไรเนี่ย อ๋อ แมว แมว แมวนอนทับขา ขออภัย อะไรวะ กูได้แค่นี้เหรอ โอ้โห อันที่สาม อันที่สามเป็นบอล บอลก็จะยากนิดนึง เพราะต้องกะดีๆ อุ้ยเหี้ย กูรู้เมื่อกี้ไม่ถึงนะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ถ้าเกิดเราโดดข้ามได้ นี่ได้ห้าร้อย ถึงปะวะ ไอ้ถึงอะก็ถือว่าดี ฮึบ อ่า เป็นไง อุ้ยหวาดเสียว อ๋ออ๋ออ๋อ มี มีดีเลย์ ไอ้เหี้ยมีดีเลย์ ไอ้เหี้ย อุ้ย ถึงได้ไงวะ ดีแล้ว ดีแล้ว อุ้ย โห ฮึบ ถึง อ่า ได้อีกห้าร้อย กี่เมตรแล้ววะ ยี่สิบเมตร โอเค เว็บ เฮ้ย อะไรวะ บอลมันชนกันเหรอ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้บอล บอลคือไปข้างหน้าเลย ตกใจเลย ถึง เรียบร้อย ได้เพิ่มมา เมื่อกี้เหมือน เหมือน เหมือนจะได้ยินว่าเราจะได้ตัวเพิ่มมานะ เออ คงได้เพิ่มมาแล้ว ต่อไปหมา หมาเนี่ยยาก เงียบ ดิม ดึบ ดิม จริงๆอ่ะสองทีก็ได้นะ แต่ ทีเดียวเถอะ เอาแค่มันผ่านได้ก็พอละ ชิบหายละ เกือบ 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 บึ๋ม ฮิว บึ๋ม เฮีย เกือบ เกือบ แม่งจังหวะมาเร็ว จังหวะมันมาเร็ว เฮ้ย อื้อหือ เกือบไป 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 สามสิบแล้ว สามสิบแล้ว อย่าตาย อย่าตาย ชิบหาย อ๋อ ได้เว้ย อันเนี้ยถ้าเราไม่โดดนะ เราตาย <laughs> เพราะคือแบบ จังหวะคือแบบ ถ้า ถ้าเมื่อกี้เราไม่โดด ไม่โดดออกจากม้า ตายแน่นอน คือ ทะลุเลย คือเลย เลยแท่นเลย อืม มาแล้วด่านยาก จริงๆมันก็ไม่ยากหรอก ถ้ากะเป็นนะนะ เย็บ วิว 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 อึบ ปึ๊บ มันยังไม่ครบอีกเหรอ ปึ๊บ เฮ้ย จิ๊บ ไม่ได้นะ ต้องรอใหม่ จิ๊บ อ่ะ เว็บ ถึง โอกะเอาทีเดียวไปเลยนะเมื่อกี้นี้ แต่มันไม่ได้ ได้คะแนน โอ้ เยอะละ แล้วกลับ แล้ว แล้ว แล้วเราวนกลับมาที่ด่านแรกใช่ไหม แต่ด่านแรกเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายเหมือนตอนแรกที่เล่นนะ มันบวกทวีคูณความยากเว้ย เป็นแบบ มอง มองเหมือนมัน เหมือน เหมือนมันง่ายเหมือนตอนเล่น อ่า อ่า สเต็ปแรกอะ แต่ว่ามัน มันจะไม่ง่าย มันจะมีความยาก เฮ้ย แมว โห <laughs> แมวอย่าเพิ่งมาขัดได้ไหม โอ้ยเชียแม่งเอ้ย มาทีกันอย่างงี้ มันมองเหมือนง่าย แต่จริงๆมันไม่ง่าย มัน มันแค่บวกความยากขึ้นเนี่ย มีสองเส้นนะเห็นไหม อึ๊บ มองเหมือนง่ายอะแต่จริงๆแม่งไม่ง่ายเลย บางเส้นมาเร็วบางเส้นมาคู่อย่างเงี้ยแบบโอ้โหแม่งไม่มีจังหวะให้แบบให้นี่เลยไหนๆนะอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยแม่งก็ไม่มีจังหวะแล้วถ้าเมื่อกี้กูโดดไปก็คือกูโดนแน่นอนอะ กี่เมตรแล้ววะเนี่ยสามสิบเมตร เหี้ยสามสิบเมตรแม่งยังยังยากเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยโดนวะโอ้โหเกือบโดน โอ้โห มึงไม่คิดจะให้จังหวะเบรกกูมั้งเหรอ ฮะ โอ้โห ทีเนี้ยจะเป็นด่านที่แบบ แน่นอนอะไอจำนวนสี่ตัวที่กูมีเนี่ยไม่พอ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันยากคือคือรู้เลยว่ายากแน่นอนไม่มีคำว่าง่าย เนี่ยปะมองมองเหมือนง่ายนะแต่แม่งไม่ง่ายหรอกจริงๆ เนี่ยมาอย่างเงี้ยกูจะโดนยังไงให้พ้นเนี่ย น่ะไม่พ้นละนะ คือยังไงแม่งก็ไม่รอดไอ้เหี้ยคือแบบจังหวะมันโหจังหวะมันยากมากมันต้องกะจังหวะดีๆเลยอะแล้วคิดดิว่ากูมีจังหวะไหมอะ <laughs> มองเหมือนง่ายโธ่ เนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยยังพอยังพอโอเคอยู่ โทษข้อความเด้ง ลืมลืมปิดข้อความ ลืมปิดข้อความ sorry sorry เฮ้ยเดี๋ยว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  อุ๊ยแม่งรอดได้ไงวะ เฮ้ยสิบเมตรแล้วสิบเมตรแล้วเฮ้ยผ่านว่ะเฮ้ยผ่าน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 อุ้ย เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน เฮ้ยผ่านได้ไงวะ ไอ้ยี่กูเล่นแทบตายกูไม่เคยผ่านไอ้ตอนดิวก็ผ่าน ต่อไปบอลครับ เจ็ดสิบเมตรโอ้โห ฮึบ ฮึบถึงปะวะถึงโอเคเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยไปได้อยู่ไปได้อยู่จังหวะได้อยู่ จังหวะได้อยู่ ถึงปะถึงถึงถึงเออ ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปเรื่อยได้เลยเนี่ย อันนี้เรื่อยๆไม่ได้ปะอันนี้อันนี้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกูตาย อึ๊บ ถึงปะถึงดิโอ้ไม่ถึง อ๋อกลับพลาดไปนิดหน่อย เริ่มเริ่มเริ่มตรงไหนวะ โอ้เริ่มที่สี่สิบเมตรเหรอ ไม่เป็นไรทำไม นี่ได้ตัวเพิ่ม โอ้โหบางบอลบางบอลมันมายากเนาะ อุ้ยกูบางทีกูก็เร็วไป ฮึบ ฮึบ เออได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยถึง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 แล้วถึงแล้วเออ โอ้มีติดไปถึงด่านสิบแล้วเนี่ย กูจะไปตายตรงม้าหรือเปล่าเนี่ยสิ เออ เก้าแล้วเว้ย ม้านี่โอ้โหอ่ะ ล้อกูเล่นมาเนี่ย มันเป็นเล็กไง โหร้อยหกสิบเมตรเลยเฮีย ไกลอยู่ไกลอยู่ ไกลอยู่ เล็กอยู่ด้วย <laughs> มายาวด้วยเล็ก พาไปด่านเดียวก็คือหล่นเลยร้อยเมตรแล้วเว้ย ดึม โว้ว ยากนะ ยากนะ อันนี้ไม่ง่าย อันนี้ไม่ง่าย เพราะมันเล็ก มันเล็ก มันเล็ก สามสิบเมตรแล้ววะ ยี่สิบเมตร สิบ วู้ ผ่านเว้ย เฮ้ย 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 อะไร ไอ้สัตว์ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้อะ ก็เมื่อกี้กู กูโดดถึงแล้วดิ อะไรวะ งงเลยกู งงเลย เมื่อกี้มันถึงแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันไม่ลง <laughs> เนี่ย ไอ้เหี้ยคือ อะไรวะ <laughs> กูงง กูงงเลย เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้นี่คืออะไร สิบแล้ว คือเชือกมัน มันสั้นลงเหรอ หรือยังไงวะ เฮ้ย เหมือนเดิมแหละ คิดว่าเหมือนเดิมมั้งนะ ชิบ เฮ้ย ไม่ถึง โอ้ เฮ้ย เหลือตัวเดียวเว้ย ตัวสุดท้ายเว้ย เอาใหม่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  โอ้แม่งยากว่ะ กะยาก กะยาก ชิบ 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 เฮ้ย เฮ้ย มันเร็วจังอะ เฮ้ย มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็น กู กูมองไม่เห็น กูก็รีบ เออ game over สรุปไปตายที่ด่านที่สิบ ก็คือด่านสุดท้าย เนี่ย แล้วคือแบบ ถ้าหมดตัวก็คือจบ แล้วถ้าเกิดเรายังเล่นไม่ตายก็คือ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย วนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เข้าใจไหม คือมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย แบบไม่เหมือน เอา เอาไง คือเหมือนแบบมัน มันก็แกล้งเราอะแหละ เออ อ่ะ แล้วนี่ก็คือแบบ นี่ก็อยากรู้ว่า ทุกคนที่เคยเล่นเกมเนี้ย สูงสุดอะทำคะแนนได้มากเท่าไหร่ เมื่อกี้นี้ที่เราได้ก็คือประมาณ เท่าไหร่ เจ็ดหมื่น เออ แบบประมาณนั้น แล้วก็ แล้วแบบบาง บางด่านก็คือมัน มัน มันเหมือนมันทวีคูณความยากอะ คือมัน มันไม่ได้เล่นง่ายเหมือนตอนแรก อย่าง อย่างเมื่อกี้เห็นมาไอ้ด่านม้าอะ อันแรกก็คือแบบเป็นอันยาวมาเลย ทีนี้แบบก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแบบมาอันเล็กลง แล้วก็เชือกด่านสุดท้ายเมื่อกี้ เห็นปะ คือแบบ โอ้โห แม่ง มาอย่างเร็วเลย คือแบบนี่ก็จับไม่ทัน ไม่รู้ว่าอยู่จังหวะไหน จังหวะไหน ก็วันนี้คร่าวๆแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรทำก็นั่นแหละมาไลฟ์เกมอย่างนี้ให้ดูกันแล้วกัน ก็ถือว่าใครเครียดครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็ ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆแหละ ก็คืนนี้อาจจะมีไลฟ์ Overwatch เหมือนเดิม เนาะ แล้วก็ Honkai พี่ต้องขออภัยที่ไม่ได้มาไลฟ์ต่อ แต่ก็คือเล่นเนื้อเรื่องจบไปเรียบร้อยละ ก็ อ่า สำหรับคนที่ติดตามนี่ก็ถ้าเกิดไม่ได้รู้ว่า อ่า เนื้อเรื่องของ Honkai มันเป็นยังไงก็ เดี๋ยวค่อยมาสรุปตอนที่พี่ไลฟ์ Honkai กันละกัน อันนี้ก็คือไม่ ไม่ อ่า ยังไม่ค่อยได้เล่นต่อ ก็ตอนนี้มีตัวใหม่ให้สุ่มเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ได้สุ่มเลย เพราะว่าเพชรยังเก็บไม่พอ เนาะ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ขออภัยที่มีแชทเด้งขึ้นมานะ ลืมปิด ลืมปิดแชท นะ ก็ บ๊ายบายครับ เจอกันทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง เบนซ์ ซี เอช เหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ